สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลวันนี้พาทุกท่านมาพบกับอีกหนึ่งผลงานวิจัยนะครับของนักศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะเกษตรศาสตร์ภาควิชาพืชไร่นะครับนี่คือผลงานการศึกษาเปรียบเทียบผลผลิตและองค์ประกอบผลผลิตของข้าวเหนียวจำนวน 7 สายพันธุ์ด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นผลงานของ น้องนักศึกษา 2 ท่านนะครับอยู่กับผมตรงนี้สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
เพิ่มเติมหน่อยนะครับแนะนำตัวกันหน่อย
สวัสดีครับ ผมนายสุรชัยพรหมทาครับ ชื่อเล่นตาลครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพ์ชนกโคตรสำราญค่ะ ชื่อเล่นเก๋ไก๋ค่ะ
ตาลแล้วก็เก๋ไก่นะครับผลงานวิจัยของเรานี้โดดเด่นยังไงบ้างในส่วนของ
ครับ
ความสำคัญ
อ๋อ
ของการวิจัยครั้งนี้ครับ
ครับ ก่อนอื่นก็งานวิจัยของผมก็จะเป็นการเปรียบเทียบผลผลิตและองค์ประกอบผลผลิตของข้าวเหนียวจำนวน7สายพันธุ์นะครับ ซึ่งปลูกในพื้นที่ดินทรายที่มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำนะครับ ก็จะสายพันธุ์ที่นำมาทดลองก็จะเป็นสายพันธุ์ที่ได้รับการ ออกทะเบียนพันธุ์แล้ว ซึ่งปลูกมากเกษตรกรปลูกมากในพื้นที่จังหวัดทุก <laughs> ในพื้นที่จังหวัดอุบลและทั่วประเทศนะครับ ก็จะเป็นกข6กข6ต้นเตี้ย
ครับ ครับ
ธัญศิลิน น่าน59 หอมนาคา เหนียวอุบล2นะครับ แล้วก็ Y329 ครับ
ส่วนรูปแบบของการวิจัยนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับแล้วเราสองคนนี้ก็คือ ทำงานด้วยกันนะครับแบ่งหน้าที่กันยังไงบ้างครับในส่วนของเก๋ไก่ทำอะไร
ก็จะเป็น เก็บเอกสารค่ะ เก็บข้อมูลแล้วก็ดูแปลงด้วยเหมือนกันค่ะช่วยกันใช่ค่ะ
อ๋อทำด้วยกัน ตาลด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ก็ตั้งแต่เริ่มก็จะช่วงเดือนเมษายนนะครับ เราได้ทำการเตรียมดิน การใส่ปุ๋ย ก่อนปลูกนะครับก็คือใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ
ครับ
เพื่อปรับปรุงดิน แล้วก็การไถการตกกล้า ก็เพื่อเตรียมจะมาดำนะครับ ก็การทดลองของเราก็จะ เป็นวางแผนการทดลองแบบ RCBD ครับ
ครับ
จำนวน 4 ซ้ำจำนวน 7 ทิศเมตรนะครับ
ครับ
ก็ ระยะกล้าที่เราปลูกนะครับ ก็ อายุ 30 วันครับ
ครับเดี๋ยวจะให้พาชมหน่อยก็แล้วกันนะว่า เป็นยังไงบ้างแต่ละสายพันธุ์
ครับ
นะครับมีอาจารย์ที่ปรึกษาใครนะครับ
อาจารย์ที่ปรึกษารองศาสตราจารย์ ดร.สุริพรเกตงาม และคุณนพมาศนามแดงนะครับ
อ๋อ ครับตอนนี้ถึงอยู่ในกระบวนการไหนครับเก๋ไก่วันนี้เราจะทำอะไร
วันนี้เราจะเกี่ยวค่ะ เกี่ยวข้าวตัวที่เป็น หอมนาคาค่ะ พอดี
วันนี้จะเก็บเกี่ยวข้าวไม่ไวต่อช่วงแสงนะครับ คือข้าวหอมนาคาครับ
อ๋อ ครับ
ข้าวตัวนี้จะออกดอกตามอายุครับ อายุข้าวของหอมนาคาก็ประมาณ130 วันครับ
อ๋อตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับ
ครับได้เวลาแล้ว
แล้วก็ได้เวลาด้วยที่เราจะขออนุญาต ไปดูกันนะครับเห็นบอกว่ามีทีมงานด้วยใช่ไหมวันนี้
ครับ ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเชิญเก๋ไก่แล้วก็
มีเพื่อน
น้องตาลครับพาชมหน่อยก็แล้วกันนะครับเชิญครับ นี่คือแปลงนาอ๋อมี
เพื่อนครับ
สมาชิกมาช่วยด้วยใช่ไหมครับวันนี้
ใช่ครับ เพื่อนที่ทำงานวิจัยอยู่ด้วยกันครับแต่เป็นการทดลองครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวในส่วนของ พันธุ์ข้าวที่สุรชัยบอกนะครับเพิ่มเติมหน่อยแล้วเดินไปด้วยก็แล้วกันนะครับ
ครับผมนี่คือ T6 ครับคือ Y329 ครับ
ครับ
เป็นข้าวเหนียวทนแล้งนะครับ
โดดเด่นยังไงบ้างทำไมต้นสูงจังสุรชัย
ซึ่ง ใช่ครับลักษณะของลำต้น สูงสุดประมาณ180เซนติเมตรครับ
โอ้
ครับ
แบบพี่นี่เกี่ยวไม่ได้เลยนะครับครับ
ครับ
สุรชัยนี้สูงเท่าไหร่
ต่อมานะครับ 175เซนครับ
โอ้ครับผมแล้วอีกนานแค่ไหนครับพันธุ์นี้
ช่วง
จะออกรวง
ตอนนี้กำลังอยู่ในระยะสะสม ธาตุอาหารนะครับก็จะประมาณกลางเดือนหน้าครับก็จะน่าจะเริ่ม
ครับ
ตั้งท้องแล้วออกดอกครับตัวนี้จะเป็น
ครับ แล้ว
T7 นะครับ เหนียวอุบล2ครับ
อ๋อครับผม
เป็นสายพันธุ์ที่ อยู่ปรับปรุงพันธุ์โดยศูนย์วิจัยข้าวอุบลราชธานีครับ
ที่สุรชัยบอกว่าเป็นแบ่งเป็นบล็อกยังไงบ้างนะ วิธีการ
พิธีการนะครับก็เป็นการทดลอง RCBD นะครับก็จะแบ่งเป็นจำนวน4ซ้ำ
ครับ
4ซ้ำ จำนวน7ทิทเมนต์นะครับเราก็จะแบ่ง ตัวนี้ซ้ำที่1อยู่ตรงนี้ครับก็จะเป็น
อืม
R1 R2 R3 R4 นะครับ
อ๋อก็จะมีป้ายบอก
ซึ่งการทดลองเราก็จะได้ จับสุ่มนะครับตั้งแต่ที่แรกแล้วก็ระยะปลูกของเราคือ25คูณ25เซนนะครับ
ครับ ครับหมายถึงในแต่ละต้นแต่ละ
ครับขนาดแปลงย่อยของเราก็3คูณ4เมตรเราปลูกที่1ต้นต่อ1จับนะครับ
ครับ
นี่คือเราปลูกต้นเดียวนะครับ
อันนี้คือต้นเดียวเหรอครับ
ใช่ครับต้นเดียวครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับดูครับ
ซึ่งเราดูการแตกกอของมันนะครับ
ต้นเดียวแล้วแต่กอออกมาเป็นประมาณกี่ต้นสุรชัย
แตกกอของพันธุ์ข้าว เช่นสายพันธุ์นี้นะครับ กข6ต้นเตี้ยก็อยู่ประมาณ20ถึงเกือบสูงสุดเกือบ30ต้นนะครับ
โอ้โห ถือว่าเยอะมากทีเดียวนะครับในมีมากกว่านี้ไหม
ครับ มี ก็มีครับบางสายพันธุ์
อ๋อบางสายพันธุ์
ครับก็อยู่ประมาณตัวนี้จะเป็นกข6ครับ
นี่คือพันธุ์อะไรครับ ส่วนมากแล้วในอีสานของเราปลูกพันธุ์ไหน
กข6ครับ
พันธุ์นี้ใช่ไหม
ใช่ครับเขาเรียกว่าเหนียวใหญ่
ทำไมเขานิยมครับ
ก็ซึ่งข้าวก็จะมีความหอมนุ่ม
อืม
เวลาหุงก็จะได้ รับประทานมาก็จะอร่อยครับนุ่มเหนียวครับ
โอ
ครั้บ
ครับแต่พันธุ์ที่เราทดลองเดี๋ยวไปดูหน่อยนะครับ
ครับ
หลังจากกข6แล้วพันธุ์อะไรต่อครับ
ตัวนี้จะเป็นน่าน59ครับเป็นพันธุ์น่าน59
ก่อน น่าน559
ครับ
หมายถึงมาจากจังหวัดน่านหรือเปล่าครับ
ก็ได้การ ปรับปรุงพันธุ์มาจากจังหวัดน่านนะครับก็เป็นของอาจารย์บุญรัตน์จงดีครับ
อ๋อ ครับ เป็นไงเมล็ดพันธุ์ออกมาเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ยังไม่ได้เมล็ดพันธุ์ยังไม่ได้เก็บ
อ๋อเพิ่งทดลอง
ครับเพิ่งทดลอง
ครับ มาถึงแปลงของเราหน่อยนะครับที่กำลัง
ซึ่งตรงนี้นะครับจะได้เก็บเกี่ยววันนี้ก็คือเป็นข้าวไม่ไวต่อช่วงแสง ก็คือเป็นข้าวนาชลประทานนะครับ ก็จะเป็น ที่หนึ่งนะครับคือหอมนาคานี่ครับ
ครับ
ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตวันนี้
มีการ เก็บเกี่ยวแบบไหนบ้างเก๋ไก่ลักษณะ วันนี้ให้เพื่อนๆทำอะไรบ้าง
ก็ตอนนี้ก็เรา ตอนนี้เพื่อนก็กำลังเพราะในทีทเมนต์หนึ่งค่ะเรามีต้นสุ่มอยู่32ต้นเราจะเลือกเอารวงที่ดีที่สุดค่ะไปนับ เมล็ดต่อรวงแล้วก็ไปวัดความยาวรวง
อ๋อ
ตอนนี้ที่เพื่อนทำอยู่ก็คือวัดความสูงค่ะของต้นตั้งแต่ บนพื้นดินขึ้นมาถึง
อ๋อสูงสุดนี้ประมาณเท่าไหร่ อันนี้เป็นเซนใช่ไหมนะเป็นเซนครับอ๋อครับ
ใช่ค่ะเป็นเซนค่ะนั่น นี่ก็จะอยู่ที่101
ครับ
ค่ะเซนติเมตร
จากนี้เราเอาไปทั้งหมดกี่ต้นนะครับ
32 ต้นครับ
32
อ๋อ 3
คือเราสุ่มที่อยู่2ตารางเมตรครับ
ครับ
ได้32ต้น ซึ่งเราจะเก็บข้อมูลอยู่ที่30วันหลังปักดำนะครับ ก็จะเก็บ30วัน60วัน90วัน และเก็บ ความสูงและแต่กออีกครั้งก็ก่อนเก็บเกี่ยวครับ อันนี้เพื่อนกำลังวัดความสูงแล้วก็
เนี่ย
วัด จำนวนกอแล้วก็วัดจำนวนรวงต่อกอครับ
แล้วยังไงต่อครับภายหลังจากที่ได้ สุ่มตัวอย่างไปแล้วเราต้องไปทำยังไงต่อไปครับ
ก็จะเข้าไปที่ห้องแลบคณะนะครับ ก็จะใช้ไปวัดความยาวรวง
อ่าฮะ
รับวัดเมล็ด
ครับ
นะครับ ก็จะได้ค่าวิเคราะห์ออกมาครับ ก็ไปชั่งน้ำหนักต้นสดนะครับ
ครับ ก็จะทำแบบนี้
เพื่อเปรียบเทียบทุกสายพันธุ์ครับ
ทุกสายพันธุ์ต้องทำแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อครับผม แล้วพันธุ์ข้างหลังคืออะไรครับที่เก๋ไก่ยืนอยู่
ตัวนี้นะครับ
ธัญศิรินค่ะ
T5
ที่ 5 ใช่ค่ะ
ธัญศิริน อ๋อครับ ก็คือ ทุก บล็อกนี้จะมี7สายพันธุ์
ใช่ครับ
เปรียบเทียบกัน
เป็นจำนวน4ซ้ำ
อ๋อสี่
ครับ
ครับผม
ในพื้นที่ที่ ความอุดมสมบูรณ์ของดินต่างกันนะครับ
อ๋อครับเยี่ยมเลยนะครับเดี๋ยวผลสรุปสุดท้ายนี้ก็คืองานวิจัยของเรานะครับ ความสำเร็จนี้ก็คือจะได้อะไรบ้างครับ
ก็จะทราบว่าข้าว สายพันธุ์ไหนที่เหมาะสมในพื้นที่ความอุดมสมบูรณ์ดินต่ำ ในนาดินทรายนะครับ ในพื้นที่อุบลราชธานีนะครับ
ครับ
ว่าพันธุ์ไหนเหมาะสมมีการแตกกอ จำนวนรวงน้ำหนักนะครับต่างๆ
ครับ
ที่เราเก็บข้อมูลมา เราก็จะไปเปรียบเทียบไปวิเคราะห์ค่า stat อีกทีนะครับ
เผื่อว่าใครสนใจนะครับ เกษตรกรที่สนใจสามารถมาชมตัวอย่างได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ซึ่งในที่ผ่านมาก็มีทั้ง บุคลากรภายนอก นักเรียนนักศึกษานะครับ ได้เข้ามาเยี่ยมชมแปลงงานวิจัยในพื้นที่ของเรา หลายครั้งแล้วครับ
ครับ ครับในช่วงท้ายนะครับ
ครับผม
ความสำเร็จในครั้งนี้อยากขอบคุณใครบ้างที่มีส่วนเกี่ยวข้องครับ
ก็ต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ ดร.สุริพรเกียรติงามนะครับ และ คุณนพมาศนามแดงนะครับ แล้วก็พี่ นักศึกษาป.โทนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ทำงานวิจัยร่วมกันใน แปลงนานี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนครับ
ครับ ขอบคุณเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งสองท่านนะครับ น้องตาลแล้วก็เก๋ไก่นะครับ เป็นอีกหนึ่งนักวิจัยที่มีคุณภาพนะครับ อีกหนึ่ง ว่าที่บัณฑิตก็แล้วกันจะจบแล้วนะครับก็ให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนและการทำงานต่อไปในอนาคตนะครับ เดี๋ยวจะ รอดูนะครับในส่วนของผลการวิจัยเป็นยังไงนะครับ จะนำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ทีมวิจัยวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ ที่นี่ม.อุบลลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สวัสดีครับ
เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนอีแล้วอมาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานน้อง บ้านของเฮา